อ๋อตอนนี้ติดลูกเลย เอาเอาตัวไหนบ้างอาหารพืชกับจุลธาตุรวมกันเลย
ค่ะรวมกัน
อ๋อ
ก็บวกเข้าไปในที่ห้า
อ่าอันนี้ก็คือถามจริงไม่ต้องอายใจใช้อาหารพืชจุลธาตุมาหรือยัง
น่าจะสามสามปี
โอ้ย่างปีที่สาม
ประมาณนั้น
แล้วเป็นยังไงบ้างประทับใจ
หนูว่าดีอะลดต้นทุน
อืมมันประหยัด
ประหยัดประหยัดจะพูดประหยัดก็ไม่ได้ คุณภาพมันพูดถึง
อ๋อ
หนูว่าต้นอะไรมันไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไร
ครับเนี่ยฮะ
ต้นขยายใหญ่ดีมาก
เนี่ยฮะ เนี่ยใช่ครับ โอ้โหเนี่ย เนี่ยนี่ในขนาดแปดสิบวันนะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกประมาณสี่สิบวันนะถ้าพูดถึงว่ามาอีกเพียบเลยนะมาน้ำหนักมาอีกเพียบเลยนะต้นนี้ก็น่าจะหกสิบลูกนะ
น่าประมาณนั้นค่ะ
เออ
ต้นนี้ไม่รู้ว่าหนักเกินต้นเขาไหม
โอ้โหเออดูสิไว้ลูกมากอ่ะ <laughs> อมใบขนาดนี้เลยเพื่อนเนี่ย โอ้โห โอ้โหพี่กบไม่ได้มานะตั้งนานเลยนะมาเห็นแล้วก็รู้สึก นะมีความยินดีนะดีใจแทนเจ้าของสวนมากๆเลยนะครับ อืมโหแล้วใบนะดูใบมาพร้อมที่จะส่งต่อในฤดูถัดไปนะครับ เออสวยมากๆเลยแล้วมีไม่มีไม่มีป่วยเลยนะเพื่อนๆครับ แล้วตอนนี้ให้น้ำยังไงครับ
สามสิบนาทีวันเว้นวัน
สามสิบนาทีวันนี้วันน้ำพอไหมครับ
พอ
โอ้โหโอ้โหดีมากๆเลยใช้น้ำอะไรครับ
ใช้น้ำบ่อนะคะ
ครับ อืม แล้วของเราโฉบสารไหมที่ผ่านมา
โฉบค่ะแต่น่าจะโฉบในอัตราต่ำนะ
อืม อ๋อใช้ใช้แบบไหนครับของน้องหนู
หนูคิดว่า อ่าหนูใช้ห้าร้อยต่อน้ำสองร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
อืม
มันเป็นช่วงปลายฝนพอดีอะหนูคิดว่า
ครับ
โดสมันน่าจะต่ำหรือเปล่า
ครับครับแล้วแล้วแล้วการออกดอกโดยโดยเฉลี่ยแล้วดีไหมพอใจไหมครับ
พอใจ
อ๋อโอเค
ออกดอกดีนะ
อืม
ออกดีมากแต่ว่าส่วนมากมันมาโดนอะไรหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันร่วงเยอะต่อไอ้ เขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ช่วงดอกบาน
ดอกบาน
อืมดอกเนี่ยแถบเนี้ยมันจะร่วงเยอะ
อืม อ๋อแต่ก็ไม่ไม่ได้เสียหายมาก
ไม่ ไม่เสียหาย
ครับอืม ก็มีบางต้นนะบางเออบางต้นมันมีกี่รุ่นนะฮะดูแล้วในแปลงนี้
น่าจะสองรุ่นนะพี่กบ
สองรุ่น นะอันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นหลังนะครับอืม
อ่า แถบเนี้ยจะเป็นรุ่นหลัง
อ๋อ อืมนะครับ ฉะนั้นถ้าใครนะฮะพูดถึงว่า เอ่อมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆที่เขาอยากจะเข้ามาชมสวนติดต่อน้องหนุ่มได้ไหมครับ
ได้
อ่าติดต่อเบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
หนึ่งเก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์สามของศูนย์เก้าศูนย์แปดนะครับแปลงนี้กี่ไร่นะ
ค่ะ แปลงนี้น่าจะอยู่สี่ไร่
สี่ไร่นะครับทุเรียนหนึ่งร้อยต้น ปลูกอยู่ที่ประมาณสัก อ่าสิบ ประมาณสิบถึงสี่สิบเมตรนะครับประมาณโดยประมาณ ก็เป็นแนวเป็นแถวดีมากนะครับ เจอลมไหมฮะที่ผ่านมาเจอลมไหมครับ
ลมหนักมากพี่กบ แปลงนี้ลมหนักมากเราอยู่ติดเขาอะ
อ๋อ
โดนแบบจังๆเสียไปแถบนึงค่ะ
แล้วใบเสียไหมฮะ โอ้ยนี่มาก็ดูที่โอ้โห โอ้ยยังดีเลย
มันก็ กระจายแล้ว
ไม่ตาย โอ้โหนี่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 ก็ดูนะครับดูขึ้นมาดู เข้าสวนทุกวันไหมฮะตอนนี้
หนูเข้าเฉพาะวันเว้นวันนะพี่กบมาเวลารดน้ำ
อ๋อ ครับ
ก็ก็ก็ดีไม่โดนลม
ก็ตรงนี้ไม่โดนลมนะพอไม่โดนลมเนี่ยลูกอะ
เป็นหมด
โอ้โห
ก็ไม่ต้องก้าวนะพี่กบแล้ว
ไม่ต้องเศร้าเลยนะครับ
เออ
โอ้โห นี่อายุอายุเจ็ดปีนะครับอืมทุเรียนอายุเจ็ดปีพื้นที่สี่ไร่นะได้ร้อยต้น นะก็ถือว่า ไม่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 มีเป็นโรคเลยนะฮะไม่ป่วยเลยนะ สมบูรณ์มากๆเลย นี่ฮะเราก็ดูลูกนะครับ อ่าอย่างนี้ แล้วก็ดูแล้ว เต็มต้นเลยนะ ในคลิปอาจจะมองไม่เห็น ได้สายตาจริงๆนะครับ แต่ว่า นะ พื้นที่ในเขาชะเมาเนี่ยดินเป็นยังไงบ้างทางนี้ฮะเป็นดินดินอะไรครับ
หนูรู้สึกว่าน่าจะดินร่วนปนทรายนะพี่กบ
ดินร่วนปนทรายครับดินคล้ายๆของเฮียโรจน์นะฮะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
แต่ของพี่โรดเดินเหมือนเหมือนที่มีเท้ากว่า
อ๋อ
อันนี้มันรู้สึกว่า
เอออันนี้เขาจะมี
แข็งๆนะแต่มันก็อ้า
ประมาณประมาณคล้ายๆกันนะนะฮะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะก็ เป็นสวนของ น้องน้องหนูอยู่ที่ คาเฟ่นะครับอำเภอเขาชะเมานะ ตอนนี้มีใครเข้ามาชมบ้างหรือยังครับพ่อค้าเข้ามาบ้างหรือยังครับ
พ่อค้ายังเลย
ยัง
ยังไม่มีใครเข้ามาดู
โอ้โห เนี่ยนี่ฮะดูที่ โอ้โห คืออย่างที่คุณโรจน์เคยเคยลงรายการไว้ว่าทุเรียนพวงนะฮะแล้วน้องหนูก็ก็ ก็มีอยู่เนาะว่าทุเรียนพวงอะที่
ดู
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดูว่าสามจะไม่ค่อยโตสี่โตกว่าป่ะ
เออสามไม่ค่อยโตแต่สี่โตกว่า
ไม่รู้ หนูคิดว่าสี่โตกว่าป่ะไม่รู้
อ๋อ
ส่วนมากสี่ถ้าสี่ลูกของหนูอยู่หมดนะแต่สามหนูจะต้องร่วงร่วงไปหนึ่งเหลือสอง
หรือสอง
ถ้าสี่เขาจะอยู่ครบสี่นะ
อ๋อ โอ้โหใช่ใช่ใช่นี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 ่ฮะเพื่อนๆเนี่ยให้ดูนะฮะในทุเรียนพวงนะครับ สี่ลูกในอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสังเกตเห็นเหมือนกันนะแปลงอื่นเหมือนกันนะครับคล้ายๆอย่างที่น้องหนูพูดเลยนะครับ นะนี่ อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้ไม่ไม่กึ่งพวงนะแต่อยู่ใกล้กัน
เออ
กิ่งนี้เขาแบกได้นะครับ ก็วันนี้ต้องมีอะไรที่อยากจะฝากนะชาวสวนทุเรียนมือมือใหม่การปลูกทุเรียนที่ผ่านมาน้องหนูครับที่ทำมีจุดไหนบ้างว่าเออมันเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่เขาอยากจะเริ่มต้น
ถ้ามือใหม่หนูคิดว่า น่าลองเปิดใจเนาะยาตัวนี้อาหารพืชจุลธาตุเพราะใช้อยู่
อืม ครับ
คิดว่าดีอ่ะ
ครับ
ดีดีมากไหมจะบอกว่าดีมากสำหรับเราเราไม่รู้อ่ะแต่ว่าอยากให้ลอง
อืม ครับ
ลองใช้ดูตอนนี้น้องชายเขาก็ลองไปใช้อยู่ตอนนี้สวนของน้องชายนี่เหมือนกัน
แปลงไหนฮะแปลงไหนฮะ
แปลงนี้แหละ
อ๋อนี่นะแปลงติดกันเนี่ยนะ
ของน้องชาย ที่ว่าเอาของ
ครับ
พี่กบมางวดที่แล้วใช้น้องชายใช้อยู่
อ๋อที่ที่น้องชายสั่งเพิ่ม
ค่ะ
โอ้โห
ของ
แต่เขามีประสบการณ์ด้วยเนาะ
ของน้องชายก็ทำติดดีเขา
เขา เขา
เขาติดดีทุกปีเขาเขารู้ร้านอ่ะ
อ๋อโหระวังนะ ก็ถือว่าเขาก็เป็นเป็นมือทุเรียนอยู่แล้วนะฮะรู้สึกว่า นี่ฮะ
อันนี้ของเขาก็ป้องกันเขาอย่างดีนะเนี่ยพี่กบเขาถากป้องกันเขาทายา
โอ้โห อ๋อครับ
แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นโรคนะ
ไม่ไม่เป็น
เขาทายาป้องกันเหมือนกับเรากลัวมอดกลัวอะไรเขาก็ทายาเขาอะ
อืม ครับ ใช่ใช่นี่เขาดูแลได้จัดการได้แต่ก็โอเคอีกแนวหนึ่งนี่คือฝั่งนี้เป็นของน้องหนู
ของเขาดก ค่ะ
แต่ฝั่งนี้ของ
ของน้องชาย
น้องชายนะครับแต่เขาเขา
เขามืออาชีพฝาว่า
เขามือมืออาชีพใช่ไหมยังไงก็
เขาทำมาก่อนหนู
ก็โอเค
สองปีได้มั้ง
ครับ โอ้โหทุเรียนของน้องชายของน้องหนูนะก็ โอ้โหนี่ลูกนี้ต้นนี้ก็น่าจะหกสิบเจ็ดสิบ
ประมาณนั้นนะ
ทุเรียนกี่ปีนะของน้องชาย
ของน้องชายน่าจะแปดปีแล้วน่าจะแถวตรงนี้
ก็โอเคเลยนะเพื่อนๆครับนี่ก็ถือว่าเป็น ทุเรียนนะที่แบ่งปันกันในเรื่องของวิถี